สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมาชมสระบ้านทุ่งโพพี่น้องโอ้ สระลูกนี้ใหญ่มากนะ สระอยู่ข้างวัดพี่น้องนี่ ลูกใหญ่มากโอ้เจ้าของที่ไม่รู้เอาดินไปทำอะไรเยอะแยะนี่ <laughs> โอ้ ดินมหาศาลเลยครับนี่ แมคโครสี่ตัวครับเจ้าของที่ เจ้าของที่ใจถึงมาก <laughs> โอ้ งบเยอะครับนี่ โกเบโก้ SK หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี พี่น้อง กับเจ้าสมิธโตโม SH หนึ่งร้อยสามสิบครับ โอ้ ร่วมแรงร่วมใจครับทอยดินพี่น้องทอยดินฝั่งบ่อครับ รถหกล้อวิ่งไม่ได้ครับ ต้องใช้รถแมคโครนี่ทอยต่อๆกันไปนะพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้หักต้นไม้ อะไรจะหักง่ายเทะ โอ้แค่ฟันด้วยนี่ อยู่ข้างวัดทุ่งโพพอดีพี่น้องนะครับ โอ้ มาดูเจ้าโกเบโก้ SK หนึ่งร้อยสี่สิบล้มต้นไม้พี่น้อง โอ้จับหักจับหักเลยอ่ะ โอ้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 ระวังโดนพี่โม่โดนพี่โม่ โอ้ โอ้เกือบโดนพี่โม่เลยเนี่ย โอ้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  งัดอะไรตูดลอยเลยพี่น้อง โอ้ต้นไม้นี่ล้มออกหมดเลยนะพี่น้อง ที่อยู่ริมริมขอบบ่อนี่ อยู่ริมฝั่งสระนี่ล้มทิ้งหมดครับ โอ้มดแดงเยอะมากเลยมดแดงกัดผมเลยนี่